สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมอยู่กับพี่ชัยนะครับผมวันนี้จะพามาทำนะครับปุ๋ยไว้ผสมดินปลูกนะแบบง่ายๆนะครับกับเศษวัสดุหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูนี่ก็เป็นเศษอาหารที่เรารับประทานแล้วนะครับเป็นพวก ผักนึ่งปลานึ่งนี่แหละนะครับผมเราจะเอาไปทิ้งมันก็สกปรก ให้เป็นพาหะของแมลงวันนะที่จะนำพาโรคมาเพราะฉะนั้นเราไปทำปุ๋ยหมักกันเลยกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวตามไป ส่วนพี่ชายเองก็มีถังปุ๋ยหมักที่ฝังเอาไว้ข้างๆบ้านนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ใช่หลุมระเบิดนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นกากน้ำตาลนะครับผมกากน้ำตาลที่พี่ชัยละลายแบบเข้มข้นเอาไว้นะ ใช้ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ละครั้งนะครับผม ใช้แบบเข้มข้นเพื่อราดให้ชุ่มนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็เป็นมูลควายนะครับผมมูลวัวมูลควายที่เราเก็บมานะ ที่จะเอาไปผสมด้วยนะครับผม วิธีทำก็ง่ายๆนะครับผมไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย เมื่อเราได้มาแล้วนะครับผม ก็มาเปิด ฝานะครับผมแล้วก็ เทนะ เทเศษอาหารเข้าไปในหลุมนะครับผม แล้วก็เทกากน้ำตาลเข้าไป เทกากน้ำตาลเข้าไปนะครับผมแล้วก็ นำ ขี้วัวนะขี้วัวขี้ควายนี่แหละนะ ขี้วัวขี้ควายใส่เข้าไป ตัวน้ำตาลตัวนี้มันเป็นจุลินทรีย์ เราก็ราดเข้าไป มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับผมหลังจากนั้น เนี่ย เรียบร้อยนะครับผมนี่ไงหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมง่ายๆนะครับผมแล้วก็รอให้มันย่อยสลายพี่ชัยก็จะใช้แตงโมบ้างอะไรบ้างที่เรากินเหลือนะครับกินเหลือทีนี้ไม่ได้สับนะครับไม่ได้สับก็ไม่เป็นไรนะครับผมหลังจากนั้นเมื่อมันเต็มถังแล้วนะครับมีการย่อยสลายนะครับก็เราก็ขุดขึ้นมานะครับผมเพื่อมาใส่พืชผักของเรานั่นเองนะครับลองทำดูนะครับที่จริงแล้วมีคนก็ทำทั่วประเทศแล้วแหละนะ แต่ก็ทำแค่เหมือนกับ ไฟไหม้ฟางเห็นไหมแป๊บๆทำไม่จริงจังนะครับของพี่ชัยมีหลายหลุมนะครับผมทำแบบอันนี้แบบ เจาะทะลุก้นนะ มีในถังหมักก็มีนะครับผมแบบไม่ทะลุก้น แบบถังนะครับอันนี้หมักไว้หลังครัวแบบนี้นะครับผม แล้วก็ใส่กากน้ำตาลเหมือนกันส่วนที่เราฝังอยู่ข้างนอกขี้เกียจนู่นอยู่นู่นนะครับผมฝังไว้ตรงนี้ก็แบบทะลุก้นเราปลูก มะนาวไว้รอบข้างนี่มะนาวนะครับผมมะนาวมีพืชผักต่างๆมะเขือพวงอันนี้ก็ต้นอะโวคาโดนะอะโวคาโดนู่นก็มะนาวนะมันก็รากมันก็ชอนชัยมากินทางนี้นะครับแล้วก็มะนาวลูกใหญ่มากๆแล้วก็อะโวคาโดก็ออกดอกแล้วนะครับผมนี่อย่างมะเขือพวงเห็นไหมนี่ โอเคนะครับลองทำดูนะครับผมส่วนจุดนี้ก็เป็นจุด ในสวนนะครับผมนี่เห็นแต่ฝาอย่างนี้อย่าไปเหยียบนะครับผม <laughs> เหยียบไม่ได้เป็นหลุมนะครับผมนี่ เราก็เอาเศษอาหารมาใส่นะครับปลูก ของอะไรไว้ข้างๆนะมะกรูดอย่างเงี้ยนะมะกรูดก็จะได้ดึง มากินอย่างสตออย่างเงี้ยนะมันก็จะดึงเข้ามา มะม่วงนะครับผมต้นใหญ่ ส้มนะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ผักหวานนะครับผมก็ปลูกไว้ใกล้ต้นผักหวานนี่ผักหวานตรงนี้ก็ผักหวานผักหวาน มันก็จะพอมันโตมันก็จะหาอาหารตรงนี้นะ โอเคนะครับ